สวัสดีเจ้าปากกับป้าน้องหำแล้วเนาะในช่อง kakwaa กล้วยไทย วันนี้ป้าน้องมาปีนังมาเยี่ยมเปื่อนที่บ่สบาย ระหว่างนี้กำลังรอทางที่จะขึ้น รถโดยสารจะขึ้นอะไรอย่างก็
ขึ้นเฮือ
ขึ้ นเรือ
ขึ้นแพ บ่
ไม่ใช่แพ
เฮือ
เรือ ขึ้นเรือข้ามจากฝั่งปีนังมาฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง นี่กำลังรอเรือมาอยู่นี่ Lah ni kita duduk di Pulau Pinang, kita nak naik feri nak pergi seberang. Orang ramai. Jom, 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 kita jalan-jalan. อันนี้ทางเดิน เข้ามาในตึกนี่แหละที่จะข้ามฝั่ง
ขึ้นเฮือ
ฮะ
ขึ้นเฮือ
เฟรีบัตเตอร์เวิร์ด เฟรีบัตเตอร์เวิร์ด
ถ่ายนี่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 
โอ้ถ่าย <laughs> เรือ เมื่อก่อนอันนี้เรือแบบใหม่นะเรือแบบเก่านั่นอันเปิ้นบัดใจแล้ววะได้ยินว่า
แพแต่ก่อนเพิ่นยังห้องแพอันนี้เพิ่นเลือกห้องเรือ
เรือข้ามฟากเนาะ
อือ
เรือข้ามฟาก
กูเพิ่งได้ขี่นี่แหละเฮ้ยเฮือ
เร็ว
เป็นเฮือเนาะ
อันนี้เป็นแบบเรือที่ข้ามไปฝั่งลังกาวี ถ้าว่าเรือแบบเก่านะมันจ้ากว่าจะออก อันนี้เปิ่นเอาแบบใหม่มา ข้ามฟรีนะเจ้าข้ามฟรี
ถ้าเข้าจังได๋เสียอยู่แหละซั่นเอามาจากทางพุ่น
เสียอยู่ ตอนขาเข้ามาในฝั่งปีนังเสียเงินอยู่
เราจะกลับไปหลายพุ่นมันสิเสียเงิน
อัน พอเราข้ามจากฝั่งปีนังไปอีกฝั่งหนึ่งมาเสียเงิน ของฟรี ในเฟรี นะปีสบาง ขึ้นแล้วเนอะขึ้นแล้วเนอะ
กูเพิ่งครั้งแรกกูได้ขี่เรือ
Allah. ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว คนนัก คนนัก คนหลาย เฟอร์รี่โบ๊ทลายู เฟอร์รี่โบ๊ทลายู <laughs> หมอกมาแอ่ว มาแอ่ว โบ๊ทลายู แอ่วปีนัง แอ่วปีนัง แอ่วบ้านเปิ้น มาเยี่ยมเปิ้น
เอาแฮม เอาแฮม
Sila kemukakan dan berikan kad pengenalan anda di
มาหัน
Layak untuk menikmati tambang feri percuma. Sila pastikan anda membawa kad pengenalan MyKad sebelum mengambil tiket. Imbas menggunakan aplikasi MySejahtera.
ผ่านเรือสำราญ
Imbasan suhu sebelum
เรือสำราญนี่มี 10 ชั้น
Sila kemukakan dan berikan kad pengenalan
เรือสำราญมาจอดที่ปีนัง
Anda akan mendapat tiket komplimentari dan seterusnya imbas tiket berkenaan.
ถึงแล้ว ถึงท่าอีกฝั่งหนึ่งแล้ว กำลังจะลงเรือ Dah sampai tempat kita seberang.
Tunggu arahan kru feri untuk keluar mengikut giliran dek penumpang. Jangan berebut dan jaga penjarakan fizikal. Kita masih belum lengah.
ถึงแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวนี้เราจะไปฟังรถหยัง รถทัวร์ จะไปขึ้นรถทัวร์อีกละ Dah sampai seberang saja. Dah sampai seberang, kita nak pi naik bas pula. Nak balik Kedah. ข้ามฝั่งมา เฮาจะขึ้นรถทัวร์ไปลงจังหวัดเฮาเจ้า เดี๋ยวเฮาไปปะกั๋นตี้สถานีรถโดยสารนะเจ้าเนาะ Saya pi tunggu di stesen bas เนาะ คิวรถเมล์ จะปิกไปบ้านเฮา เนาะปุ่นนี่ อันนี้ทางขึ้นที่จะไปอันอย่างก็จะไปฝั่งปีนังถ่ายรูปกันก่อน ทางขึ้นในฝั่งปีนังเนี่ยมีที่หยอดเหรียญ นะเข้าไปถึงฝั่งพุ่น อันนี้ที่แลกตัง เอามาหยอดเหรียญตรงนี้ จะไปหาเคาน์เตอร์จะซื้อตั๋
ตัว
วรถเมล์เนาะ จะซื้อตั๋วรถเมล์อยู่ไหนก็มู่มันบอกว่า KFC แล้วก็เลี้ยวขวา
นั่นน่ะ
ก็บอกเคยมาแต่นานนี่ครั้งแรกนี่
นี่ก็เคาน์เตอร์ติ๊ก
ไหน
Terus
เคาน์เตอร์ tiket
terus
ตรง มันว่าอยู่ไหนมันว่า
มันว่าเลยไปเลย
อย่าปี beli tiket หานี่ tempat baru นี่
Cantik
Cantik กว้างขวางเนาะ
อันนี้อย่างนี้
ปีใหม่ อันนี้ตีอันเปลี่ยนแพมเพิร์สละอ่อน
ค่อยเปลี่ยนเพมเพิร์สกันไป
ไปเลย <laughs> นี่
เคาน์เตอร์ tiket dah อ้าวtak ada.
Tu sana. Tanya sana lah.
Tiket.
เดี๋ยวก่อนนะเจ้าเนอะเดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนนะเจ้าเนอะ ถึงระหว่างที่รอ รถ <laughs> เรามารอรถไฟ
รอรถไฟ
<laughs> รอรถไฟ รอรางรถไฟ มาแอวรอรางรถไฟเนาะเจ้าเนาะ
ใกล้แล้วนี่เนาะ
โอ้ย36 องศาพอเหรอ งามงาม บ้านคุณหญิงแจ่มศรีอยู่หลายพุ่น หลายดอย ไปพอบังงูนั่น ไปพออันนี้ระหว่างที่รอรถกว่ารถจะออกนะ เรามารอก่อน อันนี้เรือ เนี่ยเรือ อันนี้เรือแบบเก่าเมื่อก่อน น่ะแบบเก่า ท่าเรือมันนะเขาก็ขึ้นตรงนั้นแหละ คน รถนั้นข้างล่างเป็นที่บรรทุกรถข้างบนเป็นที่บรรทุกคนอันนั้นรถเรือแบบเก่าที่เขาขึ้นมาเมื่อกี้เป็นเรือแบบใหม่ เรือแบบใหม่ มาดู มาดู มาดูสะพาน pulaupinang เมืองนี่เป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็เป็นเมือง อย่างกับ คนทำงานโรงงานเยอะ นี่อันนี้โรงงานทั้งนั้นนี่ โรงงานทั้งนั้น ที่เราไปฝั่งพุ่นนะฝั่งพุ่น เดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี่ ในระหว่างตี้รอรถเมล์จะออกบึดแม่แลงเนาะเจ้าเนาะ เฮาก็มาผ่อวิวปีนังไปพลางๆ <laughs> ขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณเจ้าหลายนะเจ้า มากดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ป้าน้องนะเจ้าเนาะ ขอบคุณเจ้า Terima kasih.